Good afternoon for everyone. Welcome back again in English class by Teacher Om. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาภาษาอังกฤษของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ปีใหม่ของเรานี่เองนะคะ วันนี้ก็พบกันในชั่วโมงที่ สี่ นะคะ กับเวลาเดิมบ่ายโมงตรงถึงบ่ายสองนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเนื้อหาของเรากันค่ะ เนื้อหาของเราวันนี้จะเป็นเนื้อหาของการเรียนในหนังสือสมัยสี่หน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ค่ะ มาดูนะคะ เปิดมาหน้า เจ็ดสิบเจ็ด ของเราเราจะมาเจอหัวข้อที่ หก นะคะ number six read and choose the correct answer นะคะ ให้อ่านแล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ มาดูเนื้อหาของเราค่ะ This is Michael Parker นะคะ นี่คือ Michael Parker นะคะ He is from New York แน่นอนว่าเขามาจากประเทศนิวยอร์ก in the U S A ในสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ He is one hundred seventy-five centimeters tall นะคะก็แน่นอนว่าเป็นเกี่ยวกับความสูงนะคะ เขาก็สูง ร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ He is wearing sports clothes and a cap นะคะ แน่นอนว่าเป็นการบรรยายว่าเขาสวมใส่ชุดกีฬานั่นเองนะคะ แล้วก็สวมหมวกนะคะ ก็จะเห็นแล้วว่านี่เป็นลักษณะของชุดกีฬาของเขานะคะ He's got a bat in his hand แน่นอนเขาก็มีไม้นะคะ ไม้เบสบอลนั่นเองนะคะ What sport does he play? ท้ายที่สุดเขาก็ถามว่ากีฬาชนิดนี้ที่เขาเล่นนั้นคือกีฬาอะไร มาดูค่ะ Number one Michael Parker is one point five seven or one point seven five centimeter tall นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะสำหรับตรงนี้แน่นอนเขาบอกว่าสูงเท่าไหร่ ร้อยเจ็ดสิบห้า คำตอบก็ต้องเป็นนะคะค่ะ มาดูค่ะ ข้อที่ สอง นะคะ He's wearing a cap or helmet นะคะ เขาสวมหมวกแก๊ปหรือว่าสวมเป็นหมวกคลุมเต็มใบเป็นหมวกกันน็อกนั่นเอง ในที่นี้ก็แน่นอนคำตอบก็คือ cap นั่นเอง เพราะในข้อมูลเขามีให้อยู่แล้ว ต่อมา number three he's got a racket or bat แน่นอนเราไม่พูดถึง racket ใช่ไหมคะ ไม่ได้เป็นไม้เทนนิส แต่จริงๆ แล้วมันเป็นไม้เบสบอล เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็น he's got a bat คำตอบก็คือตัวนี้นะคะ ต่อมา number four he Runs or jumps very fast แน่นอนว่าถ้าเล่นเกี่ยวกับเบสบอลนั้นก็จะเป็น run นั่นเองนะคะ เพราะว่าการเล่นเบสบอลจะไม่ใช้การกระโดดนั่นเองนะคะ เป็นการวิ่ง ต่อมา number five he plays volleyball or baseball แน่นอนเขาถามว่า อันนี้เขาเล่นวอลเลย์บอลหรือเบสบอลคำตอบก็ชัดอยู่แล้วว่ามันคือเบสบอลนั่นเองนะคะ เดาถูกกันบ้างไหมคะ <laughs> กับคุณครูนะคะ มาดูเนื้อหาของเราต่อมาเลย Number seven เขาบอกว่าคำสั่งนะคะเขาบอก draw and write about yourself นะคะวาดรูปแล้วก็เขียนเกี่ยวกับข้อมูลของตัวเอง Use the reading as a model นะคะ ในที่นี้ก็ เมื่อกี้เราได้ทำเกี่ยวกับ Michael Parker ไปแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราเอาตรงนั้นมาเป็น guideline ของเรานะคะ เป็นต้นแบบของเราในการที่จะเขียนบรรยายเกี่ยวกับตัวเราเอง เขาก็มีขึ้นท้ายว่า my name is นะคะ ในที่นี้ก็อาจจะตอบเป็นสมมุติว่าในที่นี้นะคะ ก็พูดถึง my name is วาลินใจดี สมมุติว่ามีชื่อใจวาลินใจดี My birthday is in May นะคะ พูดถึงวันเกิดของฉันอยู่ในเดือนพฤษภาคมนั่นเอง I am from Bangkok นะคะ ฉันก็มาจากกรุงเทพนะคะ I'm one hundred fifty centimeters tall นะคะ ฉันก็สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนนะคะ แล้วก็ I'm wearing a white t-shirt, blue shorts and trainers นะคะ ก็ในนี้ก็จะบอกว่าฉันสวมใส่เสื้อสีขาวนะคะ เสื้อยืด T-shirt นะคะ สีขาว แล้วก็กางเกงขาสั้นสีฟ้านะคะ และก็รองเท้านั่นเอง I run the race นะคะ พูดถึงว่าวาลินใจดีคนนี้ก็เป็นนักกีฬาเกี่ยวกับการวิ่งนั่นเองนะคะทีนี้ก็ถ้านักเรียนลองไปแต่งก็ไปแต่งของตัวเองดูนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องเขียนในหนังสือเนาะ แต่ถ้าใครอยากจะลองแต่งใส่สมุดและเอามาโชว์ก็ไม่ว่าค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นคะแนนเก็บแต่ว่าเป็นการพัฒนาตัวเองไปนะ ต่อมาค่ะ English Sound ของเรานะคะ Listen and Play นะคะ ก็คือให้ฟังแล้วก็ฝึกพูด ก็จะมี Pete is playing ping pong นะคะ in a pink t-shirt Pete นั้นก็กำลังเล่นปิงปองในสำหรับคนที่ใส่เสื้อยืดสีชมพูนะคะ สังเกตว่ามันจะมี play นะคะ เสียง p นะคะ pink เสียงตัว p ตัว P เหมือนกันนั่นเองนะคะ แล้วก็พองนะคะ p ออกเสียงพอพานหมดเลย ก็จะเป็นให้รู้ว่าตัว P นั้นเป็นการออกเสียงเกี่ยวกับพอพานนั่นเองนะคะ play ping pong pink นะคะ อันนี้ก็ลองไปฝึกออกเสียงดู เนื้อหาการบ้านของเราวันนี้ค่ะก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดสมายสี่หน้าที่ ห้าสิบแปด นั่นเองค่ะก็มาดูในส่วนของแบบฝึกหัดสมายนะคะหน้า ห้าสิบแปด ของเรานะคะ Lesson two ค่ะ พูดถึงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราตรงนี้ก็พูดให้ฝึกการตอบเกี่ยวกับ crossword นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น find the word โดยตรงนี้ก็จะมีคำชี้แจงว่ารูปนี้เป็นแนวขวางนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะต้องหาคำศัพท์ที่เป็นแนวขวางนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งค่ะ number one ตัว T ขึ้นต้น นักเรียนคิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะ ดูจากรูปแล้วเป็นการเหวี่ยงนะคะเขวี้ยงนั่นเอง ในที่นี้ก็จะใช้คำว่า throw นะคะเขวี้ยงลงไป ต่อมา number two นักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นแนวลงนะคะ อันนี้ number two ของเรานะคะ เป็นรูปนี้คือรูปอะไรคะ รูปการตี คำตอบก็จะเป็น hit นะคะ เป็นการตี ต่อมา number three นะคะ ก็จะเป็นแนวขวางของเรา ที่ในที่นี้จะใช้คำว่าอะไรเอ่ย เห็นแล้วว่าเป็นกีฬานะคะ เทนนิสนั่นเอง ก็จะสะกดได้ดังนี้ T E N N I S tennis นะคะ ต่อมา number four เป็นแนวลงของเราเห็นแล้วกีฬาประเภทนี้นักเรียนรู้จักอยู่แล้วคำว่า volleyball นั่นเองนะคะ V O L L E Y B A L L volleyball นะคะ ต่อมาค่ะ ในที่นี้นะคะ ก็จะเป็นข้อที่ห้านั่นเองนะคะ ข้อที่ห้าของเราก็จะเป็นคำว่า catch นั่นเองนะคะ มาดูสะกด C A T C H catch แปลว่าจับนะคะ คนฟุตบอลนะคะ ผู้รักษาประตูก็จับลูกบอลเพื่อรักษาประตูของเขาเป็นการจับ ต่อมาค่ะ number six number six เลขหกของเราจะเป็นแนวลง down ลงนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นแล้วรูปที่หกแนวลงก็จะเป็นคำว่า cap หมวกแก๊ปนั่นเอง ต่อมาอันสุดท้ายนะคะ เป็นรูปที่เจ็ด นักเรียนจะเห็นว่ารูปที่เจ็ดเป็นการวิ่งเข้าเส้นชัย แน่นอนผู้ที่เข้าเส้นชัยของก็เป็นผู้ชนะ เพราะฉะนั้นการชนะคำว่าชนะเป็นคำว่า win W I N win แปลว่าผู้ชนะนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วมาดูในส่วนของหน้า ห้าสิบแปด อีกตอนที่ สอง number two look and write นะคะ ให้ดูแล้วก็เขียน What are they doing with the ball นะคะ ดูว่าเขาพวกเขาเนี่ยทำอะไรกับลูกบอลลูกบอลของเขานะคะ ก็มาดูข้อที่ หนึ่ง แน่นอนกำลังจะตีก็ใช้คำว่า hit นั่นเองนะคะ เป็นลักษณะของการเป็น adjective ขยายคำกริยานั่นเองนะคะ ต่อมา number two แน่นอนเป็นคำว่า throw โยนเหวี่ยงนะคะ อันนี้ใช้คำว่า throw ต่อมา number three ก็เป็นคำว่า catch เห็นแล้วว่าจับลูกบอลอยู่ เป็นการจับ catch แปลว่าจับ สุดท้ายค่ะ เตะบอลคำว่า kick ที่แปลว่าเตะนั่นเอง เป็นยังไงคะสำหรับคำศัพท์ของเรานะคะ เกี่ยวกับกีฬาก็ได้เรียนรู้ไปบ้างแล้ว แล้วก็ลักษณะการเล่นนะคะ อุปกรณ์กีฬาต่างๆ เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ไปแล้ว หากนักเรียนพยายามที่จะฝึกท่องศัพท์นะคะ มันก็จะช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับภาษาอังกฤษได้มากขึ้น ตรงนี้ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับเนื้อหาของเรากับบทที่ หก นั้นนะคะ เกี่ยวกับกีฬานะคะ แล้วก็เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับกีฬา ซึ่งตรงนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับคำศัพท์ต่างๆนะคะ แล้วก็ลองเอามาปรับใช้กับการฝึกทักษะการพูดด้วยตัวเองดูนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาของเราเพียงเท่านี้แล้ว See you next time. Good luck for everyone. Bye bye.